ดีค่ะ
ดีค่ะ
อ่าวันนี้เด็กๆจะมาวาดภาพนะคะ มีน้ำมนต์ แล้วก็น้องอาริส แล้วก็น้องบอลลูนอ่าวาดเลยนะคะ
รถไฟ
อ่าวาดเลย ทุกคนวาดเลยนะคะ วันนี้เด็กๆทั้งสามคนมาวาดภาพนะคะ เอ่อลักษณ์ แฟมิลี่ ได้พาเด็กๆเอ่อ ทั้งหมดสามคนนะคะ มี น้องน้ำมนต์ น้องอาริส น้องนำโชค เอ้ยน้อง <laughs> น้องบอลลูนค่ะ ขอโทษค่ะ วันนี้น้องนำโชคไม่ได้มานะคะ
อันนี้ยาวไว้เนี่ย
เพราะน้องนำโชคให้คุณแม่เลี้ยงนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาวาดภาพกันค่ะ นะคะ อ่า อ่าวาดเสร็จหรือยังคะ
ยัง
ยังค่ะ
ทาสีด้วยค่ะลูก ทุกคนทาสีนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่าทาสี
เอาน้ำมนต์มองตรงนี้หน่อยนะพากันมองนี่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 เงยหน้าขึ้นนี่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  มองนี่นี่มองหน้านี่นี่สิ
ได้ยิน เสียงมันตี
น้ำมนต์มองกล้องนะมองกล้อง
อ่าน้ำมนต์ทาสี น้ำมนต์ทาสีเลยลูก
รถไฟไทย
น้ำน้ำมนต์เอาทาสี เอาสีมาทาเลย อ่ะ เราเอาลิเอาเอาทองเอาทาสีเลย ทาสีให้
ยังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ
นั่นแหละ ก็ทาไปก่อนลูก อ่าทาเลย ทาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อ่า น้ำ น้ำมนต์ทาลูก น้ำมนต์เอาสีมาทาเลยลูก อ่า น้ำมนต์เอาสีมาทานะคะ น้ำมนต์เอาสีมาทาเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะว่าอันนี้ก่อนโอ้วงกลมเนี่ย
อ่า น้ำมนต์เอาสีมาทาเลย อ่า น้ำมนต์เอาสีมาทาเลยนะคะ
โอ้ยปอดแกที่พูด
อ่า ทุกคนทาสีค่ะ วันนี้ทุกคนทาสีนะคะ ทุกคนมาทาเลยค่ะ
ออกมาก็เป็น
อันนี้ลักษณ์ แฟมิลี่พาเด็กๆมาวาดภาพนะคะ วันนี้ก็จะวาด เอ่อ หลายอย่างนะคะ
อ่ารถไฟ
ทาสีเลยลูก อ่า ทาสีน้องอริส น้องอริสทาสีได้แล้วลูก แล้วเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันจะหมดลูก
สีฟ้า
เร็วๆค่ะ ทาสีเลยลูก
สี
เร็วๆนะคะ ทาสีเร็วๆเลย ทุกคนทาสีเลยค่ะ อ่า ทุกคนทาสีเลยนะคะ
เหลา
ทาสี ทาสีก่อนเลย ทาเลย เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วลูก เดี๋ยวคลิปมันนี่นี่ เดี๋ยวจะหมดคลิปลูก ทาเลย เหมือนน้ำมนต์นะทาไปเลยลูก เอาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้มีนักเรียนทั้งหมดสามคนนะคะ ลักษณ์ แฟมิลี่ได้สอนเด็กวาดภาพค่ะ มีน้องบอลลูน แล้วก็น้องอาริส แล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนกำลังตั้งใจวาดนะคะ อืม วาดเลยค่ะเร็วลูก เดี๋ยวคลิปจะหมดแล้วเออเออน้องบอลลูนเนี่ยทำเร็วหน่อยน้องบอลลูนทำให้ผู้ชมดูดูหน่อยนะคะ อ่าทาให้ผู้ชมดูหน่อย เก่งมากเลยค่ะทุกคนเก่งมากเลยค่ะ อ่าทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ไหนให้ให้ไหนให้
บอลลูน
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอ่ะเอาเอาเอาเปิดเอาเอาเอาหันหน้ามาลูกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยทาเออโอเค
แต่ยังไม่เสร็จเลย
โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวไว้คราวคลิปหน้านะคะวันนี้เด็กๆได้ทำแค่นี้สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสด
สวัสีดีคร
เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวไปไว้คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
ั บ โอ้